สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับไทยและก็เขมรนะครับ สืบเนื่องจากที่ว่าตอนนี้ยากมากๆที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็อย่างที่เราทราบนะครับ สถานการณ์มันขนาดนี้ มันก็แปลกนะครับที่บางกลุ่มเนี่ยมีการรวมตัวกันแล้วบอกว่าไทยเขมรเหมือนพี่น้องขณะที่ทางชาวบ้านของเขาคนเขมรแล้วก็โซเชียลอะไรต่างๆโอ้โหว่าอะไรอย่างรุนแรงเลยเหมือนอารมณ์ไบโพล่านะครับว่าวันนี้ว่าแล้วก็โจมตีไทยปั่นไทยใส่ร้ายอะไรต่างๆแล้วอยู่ๆอีกวันนึงก็มาบอกว่าเป็นพี่น้องกัน มันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับ เราก็คงจะไม่กลับไปหรอกแล้วก็เรื่องของเรื่องเนี่ยคือมันทุกอย่างเนี่ยสถานการณ์หรืออะไรต่างๆ มันไม่ได้เป็นใจให้คนเขมรจะสามารถกลับมาทำงานในไทยได้อยู่แล้ว อันนี้ยิ่งยากไปอีก คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้สักนิดนึงอ่ามันจะมีเรื่องประเด็นเรื่องหนึ่งที่ฝั่งเขาเนี่ยชอบอ่าก๊อปปี้ของเราก็คือเรื่องของเพลงไทยก็คือเอาทำนองไปแล้วก็มีการเปลี่ยนเนื้ออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของทางฝั่งไทย บางคนเนี่ยร้องไปแล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นของไทย โดยเฉพาะคนนี้นะครับ พิษนักร้องสาวของทางเขมรซึ่งเขาแบนนะครับเขาแบนเพลงไทยเลยไม่ใช้สินค้าไทยด้วย ต่อต้านสินค้าไทยแล้วก็แบนอะไรต่างๆ นานา แต่ปรากฏว่าเพลงที่เขาร้องเนี่ยเขาไม่รู้ตัวว่ามีทำนองมาจากเพลงไทยก็เรียกว่าหน้าแตกไปเลยทีเดียว คือก็เข้าประกวดในรายการ Beat the Best Season สอง ซึ่งเธอใช้เพลง Why You Replace Me ของศิลปินเขมรก็คือโคลนโสวรรณราช ซึ่งก็มีการปรับให้เข้ากับเธอแล้วก็ปรับเนื้อร้องในบางช่วงกับจังหวะกลายเป็นเพลงชื่อ สาม ต่อ สาม แล้วเพลงก็ฮิตมากๆ คือ The The Best Season Beat the Best เนี่ยก็เหมือนกับ The Voice ประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าเธอเอาเพลงของคนที่ชื่อโคลนโสวรรณราชแล้วก็เอาไปปรับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเพลง ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นไวรัลในเขมรแล้วนะครับฮิตกันฮิตกันมากเลย โดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าไม่รู้ว่ามาจากไหน เธออาจจะคิดว่าต้นฉบับคือโคลนโสวรรณราชก็ได้ แต่ว่ามีคนเวียดนามได้บอกว่ามีเพลงของไทยที่ศิลปินเขมรเอามาร้องจนดังล่าสุดด้วย พอสืบไปสืบมาปรากฏว่าก็เป็นเพลง สาม ต่อ สาม ที่นักร้องคนนี้ที่ชื่อพิษเอามาร้อง โดยที่เอามาจากเพลงฉันยอมของเท่อุเทนพรหมมินทร์นั่นเอง ซึ่งโคลนโสวรรณราช ซึ่งเป็นนักแต่งเพลงระดับประเทศเนี่ยเขาออกมายอมรับนะครับว่าเอาเพลงไทยมาแปลงเนื้อทำแปลงเนื้อทำนอง แปลงเป็นเพลงเขมร แล้วก็เอาไว้ใช้ร้องเองด้วย แล้วก็แต่งให้คนอื่นด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เพลงก๊อปจนไม่รู้นะครับว่าเอาอะไรไปบ้าง แม้กระทั่งศิลปินเขมรก็ไม่รู้พอเอาไปใช้ร้องปรากฏว่าเป็นเพลงไทยทำให้เธอรู้สึกหน้าแตก ทำให้ตัวของพิษเนี่ยรู้สึกช็อกแล้วก็ตกใจนะครับ เพราะตัวเธอก็รณรงค์ต่อต้านไทยแบนสินค้าไทยประณามไทยทุกวันผ่านโซเชียล พอทราบว่าเพลงฮิตที่เธอร้องเนี่ยอ่าแล้วก็ต่อมาก็ดังใน TikTok กลายเป็นเพลงของไทยซะงั้นก็เลยเสียใจมากออกมาโพสต์นะครับ ออกมาระบายว่าเสียใจที่มาส่งเสริมเพลงไทย และอย่างหนึ่งมันเป็นเพลงมีลิขสิทธิ์นะครับ ก็คือที่เธอเคยสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนอะไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าในแพลตฟอร์มนั้นเนี่ยมีเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่ เธอก็จะสูญเสียรายได้ไปด้วย เรามาพูดถึงคนนี้สักนิดนะครับแวนด้าแรปเปอร์ชาวเขมรที่ดังล่าสุดก็ออก เอ็ม วี โจมตีทางฝั่งไทยนั่นแหละครับผมมันน่าจะชัดเจน เพราะว่าแวนด้าเขาก็เป็นระดับที่มีผู้ติดตามเยอะดังนั้นเขาพูดอะไรหรือทำอะไรเนี่ยคนก็ต้องแห่ตาม ซึ่งมันก็ทำให้สถานการณ์ไทยเขมรเนี่ยมันไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้นะครับ ล่าสุด <laughs> มันมีการทำโพลนะครับว่าผู้ชายที่หน้าหล่อที่สุดหนึ่งในร้อยแต่ว่าไม่มีชื่อแวนด้าแต่อย่างใดทำให้ชาวเขมรสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมแวนด้าหน้าตาขนาดนี้ไม่ไม่ได้ติดอันดับหนึ่งในร้อยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของนานาจิตตังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ